ผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้คุณผู้ฟังถือว่าต้องแปลกตาเพราะว่ากวีนิพนธ์ <laughs> เล่มนี้โคลงบ้านโคลงเมืองหลายท่านอาจจะเคยอ่านเนี่ยวันนี้ก็ต้อนรับพี่ทิวาขออนุญาตเรียกพี่ทิวานะครับ
ครับครับ
ชื่อจริงก็คือคุณเอกรัตน์จิตมั่นเพียรวันนี้ไม่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปนะครับ
ครับ
สู่รายการสีสันวรรณกรรมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรตินะก็เริ่มแรกเลยดีกว่า อยากจะให้พี่ทิวาเล่าความเป็นมานิดหนึ่งทำไม มาเขียนหนังสือและทำไมใช้ชื่อนามปากกาว่านายทิวาปูพื้นนิดหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ครับผม
จริงๆก็คือคลุกคลีอยู่ใน สายงานจะเรียกว่าไงอยู่ใน
ส่ง
แวดวงของการอ่าน
ครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กเราก็เติบโตมาด้วยการอ่านงานทั้งเรื่องสั้นทั้งบทกวีแล้วก็วรรณคดีเก่าๆบังเอิญที่บ้านก็จะมีหนังสือพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
เราเติบโตมากับหนังสือพอได้อ่านเราก็เกิดจินตนาการอยากเขียนบ้าง
ครับ
แล้วก็หาอ่านเพิ่มมาเรื่อยๆฝึกเขียน จนกระทั่งได้ ส่งงานไปตามหน้านิตยสารต่างๆตามไปเทียงต่าง
ครับ
ก็เริ่มจากความรักจากการอ่านนี่แหละครับ
ก็คือความรักที่จะอ่านหนังสือตั้งแต่ต้นนะฮะตั้งแต่เด็กๆอยู่ในแวดวง
ครับ
แล้วมาเขียนกวีนิพนธ์ช่วงไหนครับเริ่มต้น
ก็เริ่มตั้งแต่ช่วง วัยประถมปลายๆ
อ๋อ
วัยต้องบอกว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะเนาะ
ครับ
ก็จีบสาวเราก็ต้องเขียน บทกวีหวานๆไปจีบสาวฉันรักเธออะไรประมาณนั้น ทีนี้ถ้าจะให้สาวๆเขาเกิดความตื่นตาตื่นใจเราก็ต้องใส่ให้มันเป็นบทกวีที่มันมีฉันทลักษณ์หน่อย
ครับ
ดีกว่าดอกไม้ก็จะกลายเป็นว่าเราใช้วาทศิลป์ในการไปจีบสาว
ทุกวันนี้ยังเขียนอยู่ไหมลักษณะนี้
ยังเขียนอยู่ครับยังมีอารมณ์หวานๆอยู่
ผม คุณผู้ฟังก็คือ คุณพี่นายทิวาเนี่ยก็มี Facebook นะผมก็ชอบไปแอบอ่าน <laughs> เพราะมีบทกวีดีๆหวานๆบางคนเห็นหน้าตา
ครับ จะบอกยังไงมันคืออารมณ์อะครับ สำหรับเราคือบางทีเราก็ชอบเข้าใจว่าเอ๊ะชีวิตมันต้องจริงจังหรือเปล่ามันต้อง
ครับ
มองโลกแบบเป็นจริงเป็นจังมองโลกในแง่ที่มันมีมิติต้อง
ครับ
มีพัฒนาการมีอะไรแต่จริงๆ โลกนอกจากอารมณ์พวกนี้แล้วยังมีอารมณ์อื่นๆมีความรู้สึกอื่นๆมีความรักมีความสวยงามอกหักได้เศร้าได้เหงาได้และทั้งหมดคือแรงขับเคลื่อน
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ทั้งต่อวิถีชีวิตของเราเองทั้งต่อตัวงานด้วยเหมือนกัน
ครับ แล้วก็เลือกที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นกวีนิพนธ์
ใช่ครับ
เป็นบทกลอน
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้คิดยังไงว่ามันมีความต่างจากการเขียนธรรมดา
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักพูดเพราะนั้นวิธีการสื่อสารตรงๆ
อ๋อ ครับ
มันก็ดูจะแข็งๆ
<laughs>
พูดไปอาจจะไม่ค่อยเข้าหูหรือเปล่าแต่ว่า รูปแบบของฉันทลักษณ์เนี่ยช่วยเหมือนกับเกลา
ครับ
ถ้อยคำทำให้เราคิดมากขึ้น เรียนรู้ว่าจะใช้คำแบบไหนที่ดูมันมีความอ่อนโยน
อือฮึ
มีความละมุนละม่อม
ครับ
แล้วก็มีสัมผัสอันงดงาม
ฮะ
อันนั้นคนที่อ่าน แทนที่จะฟังจากเราซึ่งถ้าไปอยู่ต่อหน้าจะพูดแล้วไม่ค่อยเข้าหูนัก
ครับ
แต่อ่านจากนี้มันก็ทำให้ดูการสื่อสารมัน ส่งสารได้ดีกว่าส่งสารได้ถึงกว่า
ครับ
ครับ
แล้วพี่ทิวาเนี่ยมาเขียนกวีเห็นว่าเขียนมาตั้งแต่ใช่ไหมฮะตั้งแต่ประถม
ครับ
มาจริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเขียนเป็นเล่มเนี่ยช่วงไหนฮะ
ช่วงที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยช่วงนั้น
อ๋อครับ
จะเข้ามาที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
ช่วงนั้นได้ทำกิจกรรมทางสังคมค่อนข้างมากผมได้ไปอยู่กับชมรมศึกษาพัฒนาแรงเสริมโซ
อ๋อครับ
ก็เป็นกลุ่มที่ลงไปศึกษา วิถีชีวิตของคนในชุมชนเมือง
ครับ
มันก็กลายเป็นอีกรูปแบบชีวิตหนึ่งคือนอกจากชีวิตชนบทที่เราได้เติบโตมาแล้วเนี่ยรูปแบบของชุมชนเมืองก็ทำให้เรา
ครับ
เอ๊ะมันก็มีมิติมีอะไรหลายๆอย่างที่มันสามารถนำมาบอกเล่ามาถ่ายทอดทีนี้ถ้าเกิดว่าเลือกการถ่ายทอดแบบตรงไปตรงมาก็เขียนเป็นบทความเขียนเป็นข่าวมันก็จะเหมือนกับ
ครับ แห้งไป
ดูจะห้วนไปหรือเปล่าดูจะกระชับไปหรือเปล่าเพราะนั้นรูปแบบพวกนี้ก็จะกลายมาเป็นรูปแบบของการเขียนเป็นบทกวีแทน
อ่าฮะ ครับ
เราก็เลือกถ่ายทอดชีวิตเลือกถ่ายทอดในแง่มุมของชีวิตของคนของชุมชนแล้วก็ผ่านรูปของบทกวีช่วงนั้นก็จะส่งไปตามหน้านิยสารบ้าง
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องการเมือง หนักๆในช่วงหลังๆ
ครับ
ครับ
เล่มแรกนี่ชื่อเรื่องอะไรครับ
ตอนนั้นผมไม่แน่ใจแต่ว่า
แต่ว่า
จะเป็นบทกวีรักๆซะส่วนใหญ่
ใช่ไหมฮะ
ในช่วงแรก
อ่าครับแต่มีเล่มหนึ่งนะที่หนักๆที่ผมเคยอ่านนะพี่ อะไรแบบควายๆเป็น
เอาแบบควายๆแบบควายๆนั่นก็เป็นอารมณ์ในช่วงวัย
ช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นช่วงวัยแต่ว่าก็เริ่มเรียนรู้กับสังคมมากขึ้น
ครับ
เรียนรู้ต่อ ความทำความเข้าใจต่อความเป็นไปของสังคมเข้าใจในวิถีทางการเมืองวิถีการทางสังคม
ครับ อือฮึ
พอเราผ่านเบ้าหลอมการเติบโตอย่างนั้นก็ทำให้เรามีมิติในการมองมากขึ้นไม่ใช่มองแค่ ผ่าน มุมมองของเราที่เป็น
ครับ
ปัจเจก แต่เป็นมุมมองของเราที่เป็นปัจเจกที่อยู่ร่วมกับสังคมในองค์รวม
อ่าฮะ
อันนั้นเราก็ดูเหมือนจะโตขึ้นในช่วงแรกๆงานก็อาจจะออกเป็นฉันรักเธอ
ครับ ครับ
แต่ช่วงที่คลี่คลายมากขึ้นโตมากขึ้นไม่ใช่แค่ฉันรักเธออย่างเดียวแต่ว่าฉันรักเธอที่เป็นเธอที่
ครับ
มีมิติทางสังคมอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
ถัดจากนั้นมาก็มาเขียนเรื่อง อะไรฮะในความไหวนี่งานนี่ก่อนไหมหรือหลัง
ในความหมายนี้เป็นช่วงสักปี52 53ต้องอย่างนี้คุณกฤษดา
52นะฮะ ครับ
บทกวีชิ้นแรกที่รวมเล่มเนี่ยก็คือแบบควายๆ
อ่าใช่ใช่ครับ
ที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบ
ครับ
พัฒนาการของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตมาเรียนรู้มา
ครับ
แล้วก็โชคดีก็คือเล่มนี้เป็น พี่อาริตากัญญามาที่เป็นนักเขียนนิยายเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์จัดพิมพ์ให้
อ๋อ ครับ
ถัดจากนั้นมาก็ทำเป็นบทกวีรวมเล่มอีกหลายๆเล่ม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เริ่มขยับแล้วเพราะว่า อีกมิติหนึ่ง
ครับ
ของวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตปกตินี่ก็คือการทำหน้าที่ในบทบาทของสื่อมวลชนด้วย
ครับ
ก็เลยใช้ข้อมูล บางส่วนที่อาจจะไม่สามารถบอกเล่าผ่านรูปแบบของการสื่อสารได้ครบถ้วน
ครับ อ๋อ ครับ
มาบอกเล่าโดยรูปแบบของบทกวีรูปแบบของเรื่องสั้น
ครับ
อันนั้นในช่วงหลังจากนั้นก็จะมีงานรวมเรื่องสั้นอย่างที่เห็นและหายไป
ครับ
ก็ถ่ายทอดในมิติอย่างนี้ บอกเล่าเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารที่ไม่สามารถบอกเล่าตรงๆในแง่ของการเป็นตัวข่าว แล้วก็จนมาถึง งานบทกวีทำมืออย่างทักษิณาวัตรอัสดงซึ่งพูดถึงในช่วงที่
ครับ
นายกท่านหนึ่งมีอำนาจ
ครับ
นั้นๆจนกระทั่งหมดไปพ้นจากตำแหน่งไป
ครับ
นะครับแล้วก็มาถึง บทกวีที่ทำมือเพื่อส่งประกวด
ครับ
ที่เป็นบทกวีตอนนั้นก็เริ่มเขียนประจำคอลัมน์ที่หนังสือพิมพ์บ้านเมืองกับที่คมชัดลึกแล้วเป็นคอลัมน์บทกวีนะครับ
อ๋อครับ
ก็เลือกแล้วก็มารวมเล่ม ก่อนที่จะมาทำเป็นเล่มในความไหว
ครับ
นิ่งงัน
ก็คือความในความหมายนี่งานนี้ ทำหลังจาก
สักปี 23ปี52 53
52แล้วก็เล่มนี้ ทะลุไปถึง Seven Book Award ใช่ไหมฮะเป็นรองชนะเลิศ
ใช่ครับเล่มนี้ได้ รองอันดับหนึ่ง
ครับแล้วก็ยังเข้ารอบสุดท้ายซีไรต์ด้วยไหมฮะเล่มนี้ถือว่าน่าอ่านมากคุณผู้ฟังครั้งหนึ่งผมเคยนำมาเลย
ใช่ครับ เล่มนี้โชคดีก็คือ
ครับ
ในหลายๆเวทีให้รางวัลมา
ครับ
ได้รางวัลชมเชยที่เวทีของ
สปท
สปท.ด้วย
ครับ
ครับ
ความต่าง พี่ทิวาความต่างแต่ละเล่มเนี่ยในมุมมองในกระบวนการคิดเนี่ยเรา
ครับ
มีวิธีการแบ่งแยกยังไงฮะในเรื่องของการคัดสรรเรื่องหรือการนำเรื่องมารวบรวมมาเป็นเล่มเล่มหนึ่งเนี่ย
อืม
อาจจะสื่อผ่านไปยังคนอ่านซึ่ง เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่ากวีนิพนธ์เนี่ย
ครับ
สำหรับคนอ่านในยุคปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าไม่ใช่แต่ว่าความน่าสนใจหรือความกระตุ้นที่อยากให้คนหยิบหนังสือเราไปอ่านเนี่ยพี่ทิวามี
อืม
แนวคิดตรงนี้ยังไงฮะ
อ๋อสำหรับหนังสือหนึ่งเล่มผมมองอย่างนี้ครับ
ครับ
อาจจะเห็นแย้งนิดนึงก็คือผมกลับเห็นว่าคนในสังคมไทยเนี่ยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน
ครับ
คือมีความสนใจงานฉันทลักษณ์อยู่
ครับ
ใน Facebook นี่จะเป็นภาพสะท้อนที่เห็นได้ค่อนข้างชัดก็คือ
ครับ
มีคนเขียนบทกวีเยอะมากซึ่ง ไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงว่าเขียนถูกฉันทลักษณ์หรือผิดฉันทลักษณ์นะครับแต่ว่าเห็นได้เลยว่า
ครับผม
แทบจะส่วนใหญ่เลยเขียนบทกวีกัน
ครับ
ในหลายรูปแบบ ทีนี้ปัญหาของบทกวีก็อาจจะมีอยู่นิดนึงก็คือลำดับขั้นในการนำเสนอสารที่ตัวเองอยากบอก
ครับ
ข้อดีของ บทกวีฉันทลักษณ์ก็คือมันมีพาหนะที่ แข็งแรงโดยตัวของมันเอง
ครับ
ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับในครั้งที่ทำในความไหวนิ่งงันเนี่ย ด้วยความที่งานส่วนใหญ่จะเป็นกรแปด
ครับ
คือกรตลาดโดยทั่วไปซึ่งจะเข้าถึงได้ง่ายหน่อย แต่ก็จะมีคละมีโคลงบ้าง
ฮะ ครับ
เป็นบางส่วนมีกาบยานีบ้างมีกรหกบ้างซึ่งมีลักษณะเฉพาะของ
ครับ
ตัวพาหนะที่จะใช้นำพาตัวสารบังเอิญงานในความหมายเป็นงานรวมบทกวีการเมือง
ครับ
การลำดับเรื่องเพื่อส่งสารในแต่ละ part
อือฮึ
เพราะนั้นในเล่มในความไหวก็จะเห็นภาพของ ในความไหวก็คือภาพที่เราเห็นพร่ามัว
ครับ
อาจจะไม่ชัดเจนนัก
ครับ
แต่เป็นภาพที่เราได้เห็นจริงๆกับอีก
อือฮึ
part หนึ่งก็คือ part ของในความหวัง
ครับ
ขณะที่เรามองเห็นอะไรต่ออะไรผ่านสายตาที่เป็นตาเนื้อของเรา
ครับ
ผ่าน จิตวิญญาณของเราที่มองเห็นเข้าไปข้างในลึกๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนเราก็ยังมีความหวัง
ครับ
เมื่อเราแบ่งสองส่วนออกมาเป็นอย่างนี้ก็ทำให้เราวางน้ำหนักของสารที่จะสื่อโดยการลำดับเรื่องเพื่อไปให้ถึงจุดที่เราอยากให้คนอ่านไปถึงมัน
ครับ
ซึ่งไม่ได้แปลว่า จะต้องได้ตามนั้นเพราะว่าในระหว่างรายทางของแต่ละบท
ครับ
แต่ละชิ้นงานกวีมันก็จะมี มิติของการตีความที่แตกต่างกัน
อือฮึ
ทีนี้เมื่อเทียบระหว่างในความไหวกับชิ้นโครงบ้านโครงเมืองเราก็จะเห็นความต่างกันหนึ่งคือโครงบ้านโครงเมืองเป็น
ครับ
อีกชั้นหนึ่งของการขยับพาหนะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าเราใช้รูปแบบของโครงสี่สุภาพซึ่ง
ครับ
ยากกว่า มีบังคับเอกเจ็ดโทสี่มีบังคับ เสียง
ครับ
มีเนื้อคำที่ใช้ทั้งหมด30คำแต่ว่า ต้องใส่เนื้อความเข้าไปเยอะมาก
ครับ เพราะ
เพราะนั้นการลำดับเรื่องในเล่มโครงบ้านโครงเมืองก็จะเห็น part ที่มัน ไม่ เขาเรียกชัดเจนมากขึ้น
ครับ
part ที่ สะท้อนผ่านชื่อชัดๆก็คือเป็นบ้าน เป็นเมือง
เมือง นะฮะ
และเป็นเรา
บ้านเมืองเรานะฮะ
แต่ว่าเราก็ซ้อนความหมายเข้าไปในบ้านบ้านที่ไม่ใช่แค่ความหมายของบ้าน
ครับ
เมืองที่ไม่ใช่แค่เมืองเราไม่ใช่แค่เราแต่เป็นบ้านที่มีความเป็นเมืองอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
เป็นเมืองที่ ข้างในนั้นก็คือบ้าน
อือฮึ
และเป็นเราที่อยู่ทั้งในบ้านและในเมือง
ครับ
แล้วก็ใช้รูปแบบของโครงกระทู้ในการอธิบายโครงกระทู้ข้อดีก็คือมันมี สี่คำแรกที่แยกออกมาเช่น
ครับ
ผมยกตัวอย่าง
ครับผม
อย่างชิ้นงานหนึ่งก็ได้อย่างนี้ก็คือโปรดสัตว์ได้บาป
ครับ
นี่คือคำสี่คำที่วางอยู่ข้างหน้าของโครง
อ่าฮะ ครับ
อ่านโดยเนื้อความเราจะเห็นเลยว่าเนื้อความนี้บอกโดยความหมายของคำ
ของ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ก็เป็นชื่อเรื่องได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
เมื่อวางเป็นรูปของโครงกระทู้เราก็จะเห็นข้างหน้าเป็นโครงกระทู้สี่คำ
ครับ ครับ
แต่เนื้อความเนี่ยก็จะขยายเข้าไปซึ่งโดยรูปแบบของโครงมันทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างซับซ้อนก็คือ ทั้งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับโครงกระทู้
ครับ
กับขัดกันโดยสิ้นเชิงกับโครงกระทู้
อือฮึ
ก็เรียกฉีกความนะครับ
ฉีกความออกไปครับ
ขออนุญาตอ่านให้ฟังอย่างนี้
เชิญครับ เชิญครับผม
โครงกระทู้ก็คือโปรดสัตว์ได้บาปนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีเนื้อความว่าโปรดเถิดประเทศนี้สำนึก
ครับ
สัตว์สิ่งของคนทึกทักท้วน
ครับ
ได้สันติหรือศึกเส้นแบ่ง บาปกึ่งบุญกึ่งล้วนไต่เส้นมโนธรรม
อือฮึ
เราก็จะเห็นเนื้อความที่ขยายความหมายของโปรดสัตว์ได้บาปในสองมิติคือมิติที่คล้อยตามไปกับตัวกระทู้หน้าบาท
ครับ
กับอีกมิติหนึ่งก็คือมิติของการกระตุ้นในเชิงขัดแย้ง
ครับ
เราก็จะเห็นบทสรุปอย่างนี้เลย
มันเป็นความต่างที่
ครับ
แต่บอกว่าต่างแล้วก็สัมพันธ์กันด้วยต่างกันด้วยก็มีแล้วแต่
ใช่ครับ อันนั้นอันนี้อีกอันหนึ่งที่มันทำแล้วเราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจคืองานโคลงอาจจะเป็นงานที่เขียนค่อนข้างยากมีข้อจำกัดว่าด้วยจำนวนคำ30คำแต่ว่าความอลังการของโคลงก็คือเมื่อเรา
ครับ ครับ ใช่ฮะใช่
สามารถยัดความลงไปใน30คำได้มันจะมีพลังในการสื่อสารอย่างมโหฬารผมยกตัวอย่างท่านหนึ่งก็คือท่านอังคารกัลยาณพงศ์
ครับ ครับ
นี่จะเห็นเลยว่าโคลงแต่ละบทของท่านมีพลังมีสารที่อยู่ในนั้นกับเนื้อความเพียงแค่30คำเท่านั้น
ครับ
แล้ว คนรุ่นใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่าเขียนยากมีบังคับเยอะ
อืม
เล่มนี้ก็เลยเลือกที่จะใช้รูปแบบของโคลง
ครับ
แล้วก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึงก็เป็นโคลงกระทู้เสียเลย เป็นการบูชาครูโดยการเดินตามแนวขนบที่วางไว้
ครับก็ออกมาฮะ
แต่ก็ขยับโดยแนวทางของตัวเองก็คือยังเป็นแนวทางการตีความการเมืองตีความสังคมในแบบที่
ครับ
ผ่านมุมมองแบบคนที่เคยทำงานในแวดวงสื่อ
แวดวงสื่อมวลชนนะฮะ
ใช่ครับ
จะมองพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพื้นฐานในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้เยอะพอสมควรใช่ไหมถึงจะรวบรวมแล้วเขียนออกมาได้เป็นโคลงตั้ง
ใช่ครับ
เล่มนี้200กว่า
200 กว่าบทครับ
บทนะฮะแล้วก็เป็นบทแต่ละบทนี้มีพลังอย่างยิ่งนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านดูแล้วบางบทเนี่ยโอ้เขียนได้ยังไง
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนคุณผู้ฟังไปก่อนหน้านี้นะคุณพิธิวาครับก็บอกโคลงเนี่ยเป็นอะไรที่อย่างว่ากันเขียนยากมากบางทีบางคนชอบที่จะเขียนก็ฝึกผมเองชอบนะแต่ฝึกยังไงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับเขียนกลอนไง
ครับ ครับ
เราอาจจะติดรูปแบบเนี่ยมาตลอด ถ้า
ช่วงแต่ก่อน
ครับ
ช่วงหนึ่งช่วงก่อนที่จะมาถึงยุคเปลี่ยนของ Facebook ของโซเชียลเนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ จะมีเว็บบอร์ด
ครับ
หนึ่งที่โด่งดังมากๆก็คือเว็บบอร์ดของพันทิป
พันทิปฮะใช่ครับ
ในนั้นจะมีถนนนักเขียนซึ่งข้อดีตอนนั้นในช่วงเวลาที่โซเชียลยังไม่ได้แพร่หลายมากเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
กลุ่มนักอ่านกลุ่มนักเขียนเข้าไปเล่นกันอยู่ในนั้น
ผม จำได้ว่าช่วงนั้นจะมี จอมยุทธเมรัยน่ะท่านหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ในถนนนักเขียนมีการรวมตัว
อ่า ใช่ใช่
ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับตั้งกันเป็นกลุ่มอาสมชาวโคลง
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
เพื่ อสอนตั้งแต่แบบแผนฉันทลักษณ์
ครับ
โคลงมี30คำ
อ่าฮะ
มีเอก7คำมีโท4คำตรงไหนบ้างอย่างไรสี่สุภาพคือตรงไหนยังไง
ครับ อือฮึ
เขียนโคลงเขียนให้ได้
ครับ
พอเขียนได้เสร็จเราก็ต้องเขียนให้เป็นด้วย
อืมนี่แหละ
ไม่ใช่แค่เขียนได้อย่างเดียว
นี่แหละคือความสำคัญที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเขียนได้แล้วจะจบใช่ไหมฮะ
ครับ ครับที่จะบอกต่อก็คือในช่วงนั้นในเว็บบอร์ด
แต่มัน อ่าฮะ ครับ
ในช่วงของพันทิปก็มีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในอาสมชาวโคงถึงตอนนี้อาสมชาวโคงก็ย้ายเข้ามาอยู่ในโซเชียลด้วยมาอยู่ใน
ครับ ครับ Facebook
Facebook ด้วยเหมือนกันแต่จะเพราะว่าโซเชียลมันค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ ครับ
โคลงก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
<laughs>
ก็อาจจะ ไม่กว้างขวางนักแต่ก็ยังมีที่น่ายินดีคือยังมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาหัด
ครับ ก็วัยรุ่นช่วงนี้
ใช่
หลายๆคนก็เข้ามาด้วยเนาะเท่าที่ผมก็เข้าไปอ่านบ้างนะช่วงเมื่อก่อนนี้ก็จะชอบติดตาม
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นคุณสารไทยนะเขียนโคลงแนว
นั่นก็มือหนึ่งเหมือนกัน
คนรุ่นใหม่สมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะเพราะว่าจะหาอ่านก็ยากหนังสือบางเล่มนี่ก็หาซื้อยาก
ครับ
นะครับก็เลยอ่านกันไปนะก็ ยินดีด้วยที่โคลงก็ยังอยู่แล้วก็โคลงเนี่ยก็ยังไปถึงรางวัลปีนี้ใช่ไหมครับเล่มนี้
น่าภูมิใจคือต้องบอกว่าเป็นความรู้สึก
ใช่
ดีใจภาคภูมิใจกับเล่มนี้คือเดิมที่ตั้งใจทำเล่มนี้ก็ด้วยความที่ดูเหมือน
ครับ
ฉันทลักษณ์หลายๆฉันทลักษณ์ดูจะหายไป
ครับ
แล้วอยู่ในช่วงกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่ากรอบของฉันทลักษณ์ไปจำกัดจินตนาการหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งเอาเข้าจริง
ครับ
สำหรับในฐานะที่เป็นคนเขียนงาน
ฮะ
ร้อยกรองที่เป็นฉันทลักษณ์ด้วยเราก็เห็นว่าจริงนอกจากไม่ได้ไปจำกัดจินตนาการแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราเลือกพาหนะที่เหมาะสมฉันทลักษณ์ก็คือ
พาหนะใช่ไหม
ใช่ครับเป็นพาหนะเป็นลักษณะที่เราพอใจ
ครับ ครับ
ถูก กลั่นกรองมาโดยยุคสมัยแล้วก็
ครับ
ให้เห็นพลังของแต่ละพาหนะ
ครับ
อย่างโคลงนี้เราจะเห็นเลยว่าความจงใจของการไม่รับสัมผัส
ฮะ
แต่ใช้เอกใช้โทมาบังคับเล่นกับน้ำหนักเสียงการผูกคู่โทเราจะเห็นการบังคับเสียงอย่างนั้นบังคับเนื้อความอย่างนั้นมันทำให้ได้ความที่ตีความกันไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้น
ครับ ฮะ ครับ
อาจจะมากกว่ากลอนหนึ่งบทที่มีทั้งหมด 6-7 บทอีกด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
ถ้าต้องบอกว่าผู้อ่าน ที่จะอ่านโคลงบ้านโคลงเมืองเล่มนี้เนี่ย ความต่างผมถามในประเด็นว่าความต่างของ โคลงที่เขียนโดยคนรุ่นเก่าๆ
ครับ
กับโคลงของพิธีวาเขียนในเล่มนี้เนี่ย จะเห็นชัดไหมฮะ
บอกตรงไปตรงมาเลยครับจริงๆ
ครับ
ก็เป็นการคลี่คลายจากโคลงครูทั้งหลายแหล่
ครับเอามาเป็น
ใช่ครับโคลงในสมัยก่อนเหมือนท่านอังคารก็เป็นหนึ่งในครูพักรักจำ
ครับ ฮะ
โคลงของนมส โคลงของ งานเก่าๆอย่างลิศยนพ่ายลิศตะเลงพ่าย
ครับ
โคลงเจ้าฟ้ากุ้งอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ศึกษาแล้วก็คลี่คลายมาเป็นตัวเราเองแล้วก็เห็นว่ามันมีรูปแบบของการใช้คำใช้เทคนิคใช้ลูกเก็บ จำนวนมากมายเหมือนกับที่โคลงโบราณใช้
ครับ
อยากเรียนอย่างนี้ว่า แทบจะไม่มีอะไรแปลกใหม่ในยุคสมัยปัจจุบันสำหรับการเขียนโคลงนะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ทดลองกับหลายๆรูปแบบมา
ครับ
แล้วก็เห็นรูปแบบของโคลงที่คลี่คลายมาเอาเฉพาะแค่โคลงสี่สุภาพเราก็เห็นความลงตัวของจังหวะคำลงตัวของการใช้คำแล้ว
ครับ
ครับ
เล่มนี้นะฮะพี่ทิวาครับ ตอนนี้ยังมีวางจำหน่ายอยู่หรือเปล่า
ยังมีครับ
อยู่ที่ไหนบ้างฮะตาม
ที่ร้านหนังสือทั่วไปในอินซีเอ็ดน่าจะยังมีนะครับหรือไม่งั้นก็
จะยังมีอยู่นะ
ถ้าอยู่ในโซเชียลก็ search จาก Facebook ก็ได้ครับจะเป็นเพจของสำนักพิมพ์ออนอาร์ต
อ๋อ พิมพ์ว่า On Art
พิมพ์ออนอาร์ตครีเอชั่นก็จะเข้ามาที่หน้าเพจได้
ใช่ไหมฮะอ๋อ ครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่จำหน่ายว่ามีร้าน
มีร้านหนังสือของออนอาร์ต
เฉพาะ อ๋อครับอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่แถวแถว ลาดพร้าววังหินนะครับ
ครับซอย
เขาเรียกอะไรนะ
ลากูนพลาซ่าลากูนใช่ไหมฮะ
พลาซ่าลากูน ครับ
ซอยก็ประมาณ50หรือ48ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะ40 กว่า
ครับพลาซ่าลากูนใช่อยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะถ้าเดินเข้าไปนี่ก็ฝากถึงคุณผู้ฟังที่อยากจะมีหนังสือเล่มนี้นะแต่ว่า
ครับครับ
ต้องยอมรับเป็นหนังสือที่หายากเพราะว่า ในรูปแบบของหนังสือทั่วไปเราจะเห็นเป็นกระดาษที่พิมพ์กระดาษถนอมสายตาใช่ไหมฮะแล้วก็บทกวีนิพนธ์นี่ก็จะพิมพ์เรียงยาวแต่ว่าเล่มนี้มีการจัด
ครับ
artwork ที่ ต้องว่าอ่านง่ายนะเพราะว่าเล่ม หน้าหนึ่งเนี่ย บรรจุไว้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
บางทีสองบทก็มีหรือสองบทหรือสามบทนะส่วนใหญ่จะสองบทหมดเลย
บท เล่มนี้จะเป็นกึ่งสีสี
ครับ ใช่ฮะ
เหมือนจงใจเหมือนกัน
ใช่ตรงนี้
ครับเพราะว่ามี
ครับ
ทีมน้องที่เป็นคนออกแบบเล่มนี้ก็ดีไซน์โดยการ ส่งสัญลักษณ์ผ่านภาพผ่านรูปแบบที่จัดในเล่มด้วย
นั่นน่ะสิฮะ ความคิดตรงนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษไหมฮะ
หนังสือของที่สำนักพิมพ์ออนอาร์ตจะ
ครับ
เหมือนอยากจะใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของกระดาษ
ครับ
ส่งสารในหลายๆอย่างสารทั้งเป็นตัวเทคตัวข้อความ
อือฮึ
สารที่ผ่านหน้าปก
ครับ
สารที่ผ่านการโปรยการออกแบบภาพประกอบ
ครับ ครับ
ในแต่ละส่วนหรือแม้กระทั่งในส่วนของบทนำเสมือนคำนำพวกนี้ก็จะพยายามส่งสารให้ ถึงผู้อ่านให้ได้มากที่สุด
ครับ
โดยคาดหวังว่าผู้อ่านจะถอดความซึ่งน่าดีใจครับเพราะว่าอย่างโครงบ้านคนเมืองเนี่ยมีนักศึกษาที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี
อ๋อครับ
ก็ทำเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะเหมือน
นำไปเป็นงานวิจัย
งาน วิจัยนิพนธ์อะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
แล้วก็เขาตีความตั้งแต่ภาพหน้าปก ก็จะเห็นว่าภาพหน้าปกเป็นวงกลมโลกสองอันซ้อนกันสีเหลืองอันนึงสีแดงอันนึง
<laughs> นะฮะ เป็นรูป ผมถ้าผมตีความตอนแรกที่ผมหยิบขึ้นมานะจะเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์
ใช่ครับแล้วแต่เลยครับ
แต่ว่าไม่ได้ใช่หรือเปล่าใช่นะปกฮะ
แล้วแต่เลยแต่เราจะเห็นว่าเป็นวงกลมสองอันซ้อนกันอยู่
<laughs> สองอันใช่ซ้อนกันอยู่
มีสองสีแน่ๆม
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลาวาหรือเปลวพาย
ีคลื่นมีพายุข้างล่างเป็นท้องฟ้าข้างล่างเป็นทะเล
อ่าฮะ ที่เป็นกลางๆเนี่ยคุณผู้ฟังนึกออกเป็นรูปลักษณะคล้ายไม้พายฮะถ้าเป็นหรือเป็นปลายดาบอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ ทะลุทะลวงเข้าไป ครับ
สีเป็นลักษณะของปลายออกไปแหลมๆนะฮะแล้วก็คาดกลางเล่มเลย
ครับซึ่งน่าดีใจมากกับ
ครับ
กลุ่มคนอ่านโดยเฉพาะกลุ่มอ่านที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
การตีความแบบน่าทึ่งครับน่าทึ่งกับการรับสารที่เราเองก็พยายามจะส่งออกไปให้ได้มากที่สุด
ครับ
น้องๆรุ่นใหม่ก็ตีความตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายอย่างน่าทึ่งเหมือนกัน
อืม ครับอันนี้ต้องไปหาตามอ่านแล้วล่ะผม
ครับ
โดยส่วนตัวอยากจะอ่านนะฮะว่าเขาจะตีความแล้วจะ พูดถึงหนังสือเล่มนี้อย่างไรแต่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็อาจจะต้องอ่านก่อนนะถ้ายังไงท่านใดที่มีเรื่องราวดีๆก็แลกเปลี่ยนผ่านกันได้กับรายการของเราก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ทิวาครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าจะต้องบอกว่า ให้ผู้อ่านอ่านกวีนิพนธ์พี่ทิวาอยากจะให้อ่านยังไง
บอกอย่างนี้ดีกว่าคือผมโดยส่วนตัวยังเชื่อว่า
ครับ ครับ
คนไทยมีลักษณะพิเศษของการเป็นเจ้าบทเจ้ากล
ครับ
เราพูดคำคล้องจองอยู่เสมอแม้กระทั่งท้ายรถบรรทุก
ครับ
สโลแกนที่ติดป้ายเวลาโฆษณาทั้งหมดเป็นบทกวีทั้งนั้นเลย
ครับ
เพราะนั้น ผมเข้าใจว่าคนไทยทุกๆคน
ครับ
มีความเป็น นักกรมีความเป็นกวีอยู่ในหัวใจอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเพราะนั้น
ครับ ครับ
อ่านเลยครับอยากอ่านเล่มไหน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาความรักเนื้อหาทางการเมืองเนื้อหาทางสังคม เล่มไหนก็อ่านได้
ครับ
เพราะว่าการรับสารอยู่ที่เราจะตีความแล้วหลังจากการอ่านผมก็เข้าใจว่า ทุกๆท่านสามารถที่จะเขียนออกมาโดยบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองออกมา
ครับ
บอกสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาแล้วข้อดีของยุคสมัยปัจจุบันคือเรามีพื้นที่อย่างโซเชียลมีเดีย
ครับ
เป็นพื้นที่ที่รองรับ การนำเสนอสารที่เราอยากบอกผ่านรูปแบบของบทกวีออกไป
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้นะครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยที่อาจจะหลงลืมบทกวีนิพนธ์ไปแล้ว หรือบางท่านเนี่ยอาจจะอ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพี่ทิวามาช่วยเติมเต็มวันนี้นะครับในเรื่องราวของบทกวีโดยเฉพาะหนังสือโคลงบ้านโคลงเมืองเล่มนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ทิวาครับกับรางวัลที่ได้รับปีนี้แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรามีโอกาสวันข้างหน้าอยากจะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับครับยินดีครับ
กับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับแวดวงวรรณกรรมวันนี้ขอบคุณพี่ทิวาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นะครับคุณผู้ฟัง